ผู้บัญชาการสอบสวนกลางกันก่อนนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นก็เร่งขยายผลตรวจค้นบ้านพักของเครือข่ายพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์เพิ่มนะครับ และก็เตรียมเปิดตู้เซฟที่ยึดได้อีก 3 ใบ ในขณะที่ผู้ต้องหาอีก 2 คนครับจะเดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจในช่วงบ่ายวันนี้ครับ วันนี้ครับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเตรียมนำช่างมาเปิดตู้เซฟจำนวน 3 ตู้ที่ยึดได้จากบ้านพักย่านแจ้งวัฒนะของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน เชื่อว่าน่าจะเก็บของมีค่าเอาไว้ครับนอกจากนี้จะขยายผลตรวจค้นบ้านพักเครือข่ายพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์อีก 2-3 แห่งด้วย ส่วนช่วงบ่ายวันนี้มีรายงานว่าสิบเอกณัฐกรยาศรีและสิบเอกธีรพงษ์ช่อจำปี 2 ผู้ต้องหารายล่าสุดในคดีรับส่วย จะเข้ามอบตัวที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลทำให้เหลือผู้ต้องหาที่ยังจับกุมไม่ได้อีกเพียงรายเดียว คือนายวิทยาเทศขุนทศ ทางด้านของนายบวรเวทรุ่งรุจีอธิบดีกรมศิลปากรร่วมกับเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรเข้าตรวจสอบโบราณวัตถุของกลางกว่า 20,000 ชิ้น ที่ยึดได้จากเครือข่ายของพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการสอบสวนกลางที่กรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ เพื่อคัดแยกประเภทประเมินราคา คาดว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นภายใน 1-2 เดือนนี้ครับ ขณะที่ทางพลเรือเอกไกรสรจันทร์สุวานิชนะครับผู้บัญชาการทหารเรือก็มั่นใจครับว่าไม่มี มั่นใจว่ากำลังพลของกองทัพเรือนั้นปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน และไม่เกี่ยวข้องกับวังวนการเก็บส่วยขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนที่เป็นปัญหาอยู่ในขณะนี้ เช่นเดียวกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ยืนยันว่าผู้เกี่ยวข้องกับขบวนการรับส่วยน้ำมันเถื่อนขณะนี้ยังมีพลตำรวจตรีบุญสืบไพรเถื่อนอดีตผู้บังคับการตำรวจน้ำถูกดำเนินคดีเพียงคนเดียวพร้อมเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีย้ำว่าให้ดำเนินคดีผู้เกี่ยวข้องในคดีตามพยานหลักฐานอย่ากลั่นแกล้งป้ายสีให้มีความผิดครับ